สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังที่รักทุกคนนะคะ วันนี้เป็นวันที่ดี 23 3 2023 นะคะ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในชีวิตทุกเรื่อง การงาน การเงินมั่นคง แล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะคะ นับแต่วินาทีนี้ไปทำอะไรก็มีแต่เรื่องปังปังปังนะคะ วันนี้นางฟ้า Random of Love มี topic ดีๆให้คุณผู้ฟังได้ฟังนะคะ เป็น topic เกี่ยวกับความรักนะคะ เขาอยากสื่อสารผ่านไพ่ถึงคุณเรื่องอะไร เขาของคุณคือคนที่อยู่ในใจคุณผู้ฟัง คนคนเดียวที่คุณผู้ฟังรักคิดถึงคะนึงหาแล้วก็เป็นห่วงนะคะ หรือหากแม้นเป็นคนที่จบกันไปแล้ว ก็คือคนคนนั้นรักและคิดถึงคุณผู้ฟังที่สุดนะคะ ให้ไพ่บอกทีค่ะ ณ ตอนนี้เขาอยากสื่อสารผ่านไพ่ถึงคุณเรื่องอะไรคะ สุ่มนะคะ ใบแรกนะคะ Seven of Wands 7 ไม้ คนคนนี้นะคะ สิ่งที่เขาอยากสื่อสารผ่านคุณก็คือ เขาอยากให้คุณอโหสิกรรม เขาอยากให้คุณแบบว่ายกโทษ เขาอยากขอโทษคุณ เขารู้ว่าตอนนี้คุณปล่อยวาง คุณอาจจะลืมเขาไปแล้ว คุณแบบไม่สนใจเขาแล้ว คนคนนี้นะคะ เขาพยายามแบบเฝ้ามอง เฝ้าส่อง แล้วก็เฝ้าคิดถึงคุณเสมอนะคะ นางฟ้าไม่รู้ว่าคุณจบกันไป 7 วัน 7 สัปดาห์ 7 เดือน หรือว่า 7 ปี หรือไม่ได้พูดคุยกันแล้ว มีคนคนหนึ่งนะคะ 7 ไม้เท้า นั่งพินิจพิเคราะห์ อยากให้คุณรู้ว่าเขาอยากให้คุณอโหสิกรรม อยากให้คุณยกโทษให้ไม่ว่าเรื่องใดก็แล้วแต่ที่เขากับคุณเคยมีร่วมกัน เขาอยากให้คุณ move on ถ้าหากว่าคุณจะไม่กลับมาในชีวิตเขาแล้วนะคะ คนคนนี้นะคะ หวังดีต่อคุณเสมอ แล้วก็อยากเจอคุณมากๆนะคะ ทุกวันทุกคืนนะคะ เขาจะบอกว่าเฝ้าสวดมนต์ทำสมาธิ บางคนอาจจะถึงขั้นเข้าวัดทำบุญ แล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนใหม่ เคยเป็นคนใจร้อน เคยเป็นคนพูดไม่เพราะ เคยเป็นคนที่ตัดสินใจอะไรไม่ชัดเจน แต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนไปเยอะเลย เพราะว่าหลังจากที่จบกับคุณน่ะ เขาได้ตื่นรู้ว่าการที่แบบได้มีคุณอยู่ในชีวิตมันช่างงดงามเหลือเกินนะคะ แต่นางฟ้าไม่รู้ว่าคุณกับเขาทะเลาะเรื่องอะไรกัน คุณกับเขาอาจมีเลข 7 ในความสัมพันธ์ เกิดธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกตกที่ราศีกรกฎได้ คุณกับเขานะคะอาจจะเกิดปีจอ ปีขาน ปีมะโรง ปีกุล ปีเถาะ แล้วก็ปีมะเมียได้นะคะ เขาอยากให้คุณรู้ว่าสิ่งที่เขาอยากบอกคุณตอนนี้คืออโหสิกรรมให้เขา ยกโทษให้เขา และเขาไม่เคยที่จะแบบว่าลืมคุณได้ในสักวันเลยนะคะ ใบต่อไปนะคะ เขาอยากสื่อสารผ่านไพ่ถึงคุณเรื่องอะไร Ten of Pentacles 10 เหรียญ เขาอยากสื่อสารผ่านไพ่ถึงคุณว่าในอดีตเขาเคยอยากแบบว่ามีชีวิตครอบครัวที่งดงามกับคุณ คุณคือคนในครอบครัวตอนนี้คุณอาจจะมองเขาว่าไม่ใช่คนในครอบครัวแต่ที่ผ่านมา วันแรกที่เขารักคุณยังไงวันนี้เขาก็ยังรักคุณเหมือนเดิม เขาอยากให้คุณกลับไปสร้างครอบครัว เขาอยากให้คุณอยู่ในชีวิตเขา ตอนนี้ชีวิตคุณผู้ฟังอาจจะมีความสุขตัวคุณผู้ฟังอาจจะแบบว่าเต็ม10กับครอบครัวญาติพี่น้องลูกเต้าใดๆก็แล้วแต่คนคนนี้อยากกลับมาในความสัมพันธ์สิ่งที่เขาอยากสื่อสารผ่านไพ่ถึงคุณก็คือ คุณยังเป็นความสุขของเขาในทุกเวลานะคะและตอนนี้เขาพยายามมุ่งมั่นทำงานทำการเพื่อให้เขามีทุกสิ่งเพียบพร้อมนางฟ้าไม่รู้ว่าเขาอยากจะกลับมาง้อคุณผู้ฟังหรือเปล่าแต่ว่าที่ผ่านมาเขามองคุณผู้ฟังเป็นคนในครอบครัวของเขานะคะ เขามีความสุขทุกครั้งที่มีคุณอยู่ในชีวิตในตอนนั้นนะคะเลข10ได้ธาตุลมได้เกิดเดือนตุลาได้นะคะ ใบต่อไปนะคะสิ่งที่เขาอยากสื่อสารผ่านไพ่ถึงคุณตอนนี้เลยคือเรื่องอะไรดูมีแต่ไพ่เงิน Knight of Pentacles อัศวินเหรียญตอนนี้นะคุณผู้ฟังอ่ะ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลใดๆเกี่ยวกับเขาแล้วเขาจะตั้งใจทำงานมุ่งมั่นทำงานแล้วก็ เขาอยากให้คุณรู้ว่าหลังจากนี้ความงี่เง่าเอาแต่ใจความมีอีโก้ความเป็นคนที่ไม่ชัดเจนกับเรื่องใดอ่ะมันเปลี่ยนไปแล้วจากที่เคยแบบว่าไม่รอบคอบไม่วางแผนเรื่องการเงินให้คนนั้นคนนี้มาหลอกเขาจะวางแผนแล้วก็ตั้งใจทำมาหากินตั้งใจแบบทำแต่สิ่งดีๆนะคะหากแม้นว่าเขาอ่ะไม่ได้อยู่ในชีวิตคุณแล้วเขาอยากบอกให้คุณรู้ว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะเขาจะทำอนาคตให้มันดีเขาจะทำให้คุณเห็นว่าคนอย่างเขาก็มีดีเหมือนกันนะคะคุณผู้ฟังไพ่ออกมางดงามเขายังรักเป็นห่วงคุณแล้วก็คิดถึงคุณเสมอนะคะขออีกหนึ่งใบนะคะ เขาอยากสื่อสารผ่านไพ่ถึงคุณเรื่องใดในตอนนี้ Four of Swords เขาอยากบอกว่าที่ผ่านมาเขาเจ็บปวดมากเลยคุณรู้ไหมที่ผ่านมาเขาทุกข์ใจเหลือเกินที่ต้องนอนอยู่คนเดียวนอนกอดหมอนข้างบางคนอาจจะไม่ได้กอดหมอนข้างแต่ว่ากอดตัวเองเขารักห่วงใยคิดถึงคุณคุณยังเป็นที่หนึ่งในดวงใจเขา คุณยังคือ หัวใจดวงนี้เขายังมอบให้คุณนะคะแต่คุณอาจจะไม่รู้อาจจะมองว่าเขาไม่จริงใจมองว่าเขาไม่ชัดเจนมองว่าเขาแบบเจ้าชู้ใดๆก็แล้วแต่มันไม่ใช่เลยสิ่งที่เขาอยากบอกคือรักคุณมากมายคิดถึงคุณมากมายเอาคุณออกจากความรู้สึกไม่ได้เลยบางครั้งก็อาจจะนอนแบบว่าน้ำตาไหลอยู่ข้างในหรือไม่ก็ไหลออกมาจริงๆนะคะคุณผู้ฟังคนคนนี้เกิดในลัคนาราศีที่มีเลข4ได้เลข4เกิดเดือนเมษาราศีเมษได้นะคะ สิ่งที่เขาอยากสื่อสารผ่านไพ่ถึงคุณก็คือคุณอาจจะไม่รู้ว่าเวลาที่เขา ก่อนหลับตาหรือคิดถึงหรือว่าตื่นมาคุณเป็นคนแรกที่เขายังคิดถึงยังรักยังห่วงใยเสมอนะคะ ไพ่ออกมาแบบนี้นางฟ้าต้องอ่านแบบนี้นะคะ ใบต่อไปนะคะ เขาอยากสื่อสารผ่านไพ่ถึงคุณเรื่องอะไร Three of Wands ที่ผ่านมาเขาอาจจะให้ความมั่นคงกับคุณไม่ได้ เขาอาจจะปรนเปรอให้คุณในสิ่งที่คุณต้องการไม่ได้ เขาอาจจะให้ความสุขแม้กระทั่งเวลาเขาอาจจะให้คุณไม่ได้ เขารู้เลยค่ะว่าความรักอะมันต้องจูนมันต้องปรับหากันตกที่ธาตุน้ำอีกรอบราศีมีนได้นะคะ ความรักมันต้องจูนต้องปรับหากัน เขาเข้าใจคุณทุกสิ่งอย่าง เขาไม่โกรธไม่เคืองใดๆคุณเลย เขาแค่อยากรู้ว่าคุณน่ะหายโกรธเขาได้หรือยัง คุณแบบยกโทษเขาได้หรือยัง ให้เขาได้หรือยังนะคะ คุณผู้ฟัง คนคนนี้นะคะ คิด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 แต่เรื่องคุณผู้ฟังตลอดเวลาเลยก็ไม่รู้ว่าทำไม ต่อให้เขามีใครในความสัมพันธ์หรือว่าคุยกับใครใดๆก็แล้วแต่บุคคลเหล่านั้นไม่ได้สำคัญกับชีวิตเขาเท่าคุณเลยนะคะ สิ่งที่คิดไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานการเงินหรือความสุข เขาก็อยากทำให้คุณแบบ ลึกๆเขาก็อยากทำให้คุณคนเดียวนะคะ ใบต่อไปนะคะ เขาอยากสื่อสารผ่านไพ่ถึงคุณเรื่องอะไร Three of Swords เจ็บเหลือเกิน คุณคิดไปเองว่าเขามีคนอื่น คุณอาจจะแบบว่าไปเห็นหรือว่าไปฟังใครมาหรือไปรับรู้สิ่งใดมา เขาอยากสื่อสารผ่านไพ่ถึงคุณว่าคุณนั่นแหละที่แบบว่ามีคนเข้ามามากมาย คุณนั่นแหละที่มีคนแบบมาจีบมาแบบว่ามาแบบให้โอกาสมากมาย เขาเจ็บปวดทุกครั้งที่แบบเห็นคุณมีความสุข เขาเจ็บปวด เขาเฮิร์ต เขาทุกข์ใจมากมายนะคะ คุณผู้ฟัง คนคนนี้นะคะ อยากจะกรีดร้องเวลาอาบน้ำ เวลาที่แบบ อยู่คนเดียวอาจจะแบบว่าน้ำฝักบัวกับน้ำตาไหลลงมาพร้อมกัน เขาอยากจะกรีดร้องบอกทุกคนให้รู้ว่าเจ็บเหลือเกิน เฮิร์ตเหลือเกิน ตั้งแต่เลิกลา ไม่มีคุณผู้ฟังอยู่ในชีวิตนะคะ ใบต่อไปนะคะ เขาอยากสื่อสารผ่านไพ่ถึงคุณผู้ฟังของนางฟ้าเรื่องอะไรให้ไพ่บอกทีค่ะ The Hangman นอนไม่ได้เลย ปวดหัวใจ ทำงานก็ไม่มีสมาธิ แต่ชีวิตมันต้องไปต่อ ทำไมถึงได้รักคุณขนาดนี้นะ ทำไมถึงได้ห่วงคุณขนาดนี้ ทำไมหัวใจเขาอะ มันก็มีทั้ง4ดวงให้ใครไม่ได้เลย ให้คุณแค่คนเดียว ต่อให้ใครนะคะ จะมาทำให้เขาหวั่นไหวใจระทวย มันก็ไม่เหมือนคุณเลย แค่คิดถึงคุณ ความรู้สึกความทรงจำดีๆที่มีกับคุณน่ะ มันเหมือนคุณไปร่ายมนต์ในความทรงจำเขา เขาลืมคุณไม่ได้ ตัดใจจากคุณไม่ได้เลยคุณผู้ฟัง ทุกข์เหลือเกิน แบบทั้งไพ่ดาบ 3ดาบ ทั้งแฮงแมน ใดๆก็แล้วแต่ เขาอยากบอกคุณผู้ฟังว่า รักที่สุด แล้วก็แคร์ที่สุด แต่คุณคงไม่รู้ แล้วก็คงไม่ยกโทษให้เขาแล้วนะคะ เวลายังเหลือขออีก1ใบนะคะ เขาอยากสื่อสารผ่านไพ่ถึงคุณเรื่องอะไรในตอนนี้ Six of Cups กลับมาได้ไหมที่รัก กลับมาได้ไหม ได้โปรดกลับมายกโทษให้เขาได้ไหม เขาจะเป็นคนดี เขาจะเริ่มต้นใหม่ให้โอกาสเขาได้ไหม คนคนนี้ตกธาตุลมซ้ำเมถุนได้ เกิดเดือนมิถุนาได้นะคะ เขาอยากกลับมา เขาอยากให้คุณกลับมา เขาอยากขอโอกาส หรือถ้าคุณจะไม่รักเขาแล้ว แค่ให้เขาได้อยู่ในชีวิตคุณก็ได้ ให้อยู่ในชีวิตคุณแบบไหนก็ได้ เป็นแบบคนกวาดใบไม้ให้ เป็นคนที่แบบว่าส่งน้ำให้ ส่งอาหารให้ก็ยังดีแบบให้ได้เห็นหน้าคุณก็ยังดีแบบไม่เห็นหน้าเจ้ากินข้าวไม่ลงคนคนนี้รักผูกพันแล้วก็มีความลึกซึ้งกับคุณมากคุณกับเขานะคะ อาจจะงอนกันไป 6 วัน 6 เดือน 6 ปี มีเลข 6 หลักๆในความสัมพันธ์ เพราะว่ามันเป็น Six of Cups คนรักเก่าอยากกลับมานะคะ คุณผู้ฟังเขายังรักมั่นคงรอโอกาส แล้วก็อยากให้คุณรู้ว่าเขารออยู่ตรงนี้ นั่งรออยู่ตรงนี้กับหมาหนึ่งตัวหรือกับแมว หรือว่ารอในที่ที่คุณรู้ว่าเขาอยู่ตรงไหนในชีวิตคุณนะคะ เขารักคุณเสมอค่ะ